สิริพรผลเกิดตัวแม่และคุณโฟกสิรินภาผลเกิดครับ ดังๆครับ ไม่ธรรมดา นี่ พี่อ๋อยพี่พรน้องโฟกนะครับเป็นแขกพิเศษของผมบนเวทีสามสิบนาทีแห่งนี้ นะครับเนี่ยผมเจอพี่อ๋อยแล้วผมต้องยืนข้างกันจะมาให้สาวๆมายืนข้างผมแล้วพี่อ๋อยสวัสดีครับสวัสดีน้องโฟกสวัสดีพี่พรนะครับสวัสดีครับขออนุญาตเรียกประมาณนี้ก่อนสรรพนามเนี่ยมันเรียกกันงงไปหมดเลยบางทีเราก็เรียกพี่อ๋อยบางทีหลานก็เรียกเราอาพอเราเรียกอาพ่อโมโหบอกให้เรียกลุงวันนี้ขออนุญาตเรียกพี่มิตรได้ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ
เออผมไม่หน่อยชื่นใจชื่นใจโอเคโอเคโอเคอ่ะพี่อ๋อย
ครับ
ทักทายท่านผู้ฟัง ด้านล่างหน่อยสิครับ
อ่าผมพี่อ๋อยนะครับ สวัสดีครับ จักรีผลเกิดแห่งโบนันซ่า หกสิบหก เอ ครับ
หล่อๆแบบนี้ไม่ธรรมดาเชิญครับ
สวัสดีค่ะสิรินภาผลเกิดนะคะ น้องโฟกค่ะอ่าเป็นผู้บริหารหน่วยใหม่นะคะโบนันซ่า หกสิบหก บี ค่ะ
อืม ตัวแม่อยากฟังตัวแม่ก่อนจะมีพ่อกับลูกเราต้องมีตัวแม่ก่อนเชิญเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันสิริพรผลเกิด ผู้จัดการภาคโบนันซ่า หกสิบหก และเจ้าของสำนักงาน เอ เอ น้ำตกพลิ้วจังหวัดจันทบุรีค่ะ
เป็นไง เชิญครับเชิญครับเชิญนั่งเชิญนั่ง เดี๋ยวนะนั่งแบบสบายๆนะเดี๋ยวขออนุญาตลากเก้าอี้นิดนึง คือคือมันมันคือ
สบายสบายประมาณไหนพี่
ก็เต็มที่ยาวขาพาดผมแล้วกันไม่ใช้ได้โอเคนะเอออย่างนี้นะสบายๆนะก็เจอพี่มิตรจะเป็นแนวนี้นะครับใครจะมาหวังวิชาการจ๋าเนี่ยไม่ค่อยได้เนาะไม่ค่อยได้
ไม่ต้องใช่ไหมฮะ
อ่าไม่ต้องพี่อ๋อยเอาแบบนี้ด้วยเวลาเรามีน้อย
ครับ
เรามีอยู่ช่วงแค่ยี่สิบนาทีเสร็จๆเดี๋ยวมันตัดหมดแล้ว หมดละหมดละคือเชิญมาทำไมวะเนี่ยประมาณเนี้ยนะคือเราให้เป็นน้ำจิ้มก่อนไง
เราต้องพูดเร็วๆๆๆใช่ไหม
ใช่ไหม
โอเค
พอติดใจแล้วเดี๋ยวเราจะไปจัดวิชาการที่เกาะล้าน
ที่ไหนอะ
คือจะไปก็ไปเราไม่ไป <laughs> ประมาณนี้พี่อ๋อย มาได้ยังไงประวัติเล็กน้อยเขาพูดยังไงถึงมา
จริงๆแล้วในการขายประกันนะมันไม่ใช่เรื่องที่ชอบของเราเลย แต่สิ่งที่เรามาครั้งแรกนะครับ อ่าอดีตเนาะ
คุณอ๋อยครับภาพขึ้นพอดีเลยครับภาพขึ้นเลยครับพี่อ๋อยครับ
พวกเรา พอมาเห็นภาพตรงนี้ปั๊บสะเทือนทันทีเลย คืออดีตเราสองคนก็จะเป็นพ่อค้าขายส้มตำไก่ย่างอยู่บนน้ำตกพลิ้ว
ใครชวนใครก่อน
สิริพรครับ
เขาพูดยังไง
เขาไม่มีงานเลยมาสามเดือน
อะอะไรนะ
ขายประกันไม่ได้เลยพี่
ขายประกันไม่ได้เลยสามเดือน
ใช่ เขาขายประกันไม่ได้เลย แล้วทีนี้เขาจะทำยังไงเขาจะออกจากอาชีพ แล้วเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ได้นะ เรารับปากคนแล้วรับรับปากหัวหน้าแล้ว ขายประกันไม่ได้นะแล้วใครจะต้องเป็นคนซื้อ เขาก็มองหน้าผม
อ๋อ คุณคุณอันนี้บรรยากาศคุ้นมากเลยฮะมองหน้าแล้วเป็นไง
ผมจำเป็นต้องซื้อครับ
อ๋อ ซื้อเมีย
ซื้อตัวเองนี่แหละครับ
ซื้อตัวเองซื้อตัวเอง
ซื้อประกันชีวิตนี่แหละครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาต้องอยู่ในอาชีพนี้ต่อแล้วก็ประกันชีวิตขายไม่ได้ประกันชีวิต
โอ้
ไปขัดใครก็ขายไม่ได้
โอ้มัน
แล้วเพื่อจะให้เราอยู่ต่อเนาะก็คือเราต้องมีงานหนึ่งราย แล้วก็คนรายนั้นต้องเป็นจักรีผลเกิดด้วย
ก็ ต้องเป็นจักรีด้วย
ครับ
อันนั้นคือสิ่งที่มาเป็นลูกค้าก่อน
ใช่ครับ
แล้วทำไมมาเป็นตัวแทนได้พี่อ๋อย
อ๋อ ช่วงที่เป็นตัวแทนได้เพราะว่าอ่าตอน
ตัวตัวพี่อ๋อยเองอ่ะเพราะว่า
ใช่ครับ
เพราะว่าพี่พรน่าจะเข้ามาก่อนไหมเธอแบบเนี้ย
วันที่เราจะขึ้นหน่วย วันที่เราจะขึ้นหน่วยก็คือเราเป็นตัวแทนแค่หกเดือนแรก
อ๋อ
แล้วเราก็ขึ้นหน่วยนะเดือนที่เจ็ด
อืม อ่า อ่าประมาณนั้น
เป็น fast promotion ในอดีตนะครับต้องทำ
เป็น fast promotion ในอดีต
fast ใช่ครับ
คือช่วยกันสองคนผัวเมีย
ประมาณนั้น
เดี๋ยวผมอนุญาตถามพี่พรได้ไหม
ได้ครับ
พี่พรถามจริงเออ
ได้ค่ะ
ได้ข่าวว่าประวัติอะเดี๋ยวก็ตำส้มตำเขาเป็นแม่ค้าขายส้มตำนะ
ใช่ ใช่ใช่
ที่สวยขนาดนี้นะลอกเลียนแบบไม่ได้เดี๋ยวโอ้ยพี่พรสวยขนาดนี้กูต้องไปขายส้มตำไหมมึงไม่ต้องนะมึงอยู่แบบนี้ดีละโอเคนะพี่พร ขายส้มตำมันก็ขายดีที่น้ำตกพิวอะ
ค่ะ
หัวหน้าชวนไงหัวหน้าเขาพูดอะไรอะจึงมาเป็นตัวแทน
เอ่อ ต้องต้อง ต้องบอกก่อนนะคะว่าการที่พรเข้ามาสู่ในอาชีพนี้หัวหน้าไม่ได้ชวนนะคะ
อ๋อ
แต่จังหวะเรามีความคิดว่าเราอยากมีรายได้เพิ่ม ห้าพัน จากการที่เราขายส้มตำ
เดือนละห้าพันหรือปีละห้าพัน
เดือนละห้าพัน เดือนละ ห้าพัน
เดือนละห้าพัน
ใช่เพราะถามคำถามว่าขายส้มตำดีไหมขายดีแต่ถามว่าเหนื่อยแต่ตอนนี้เมื่อเรามีลูกเพิ่มมาหนึ่งคนเรามีมีความรู้สึกว่าเรามีภาระเพิ่มขึ้นเราอยากได้เราอยากได้เงินเพิ่ม ห้าพัน เพราะว่าเราเห็นว่าตัวแทนประกันนะขึ้นไปเก็บเบี้ยปีต่อบนน้ำตกเห็นเขาขับรถเบนซ์ หลายๆคน
อ๋อตัวแทนไปเก็บเบี้ยขับรถเบนซ์
ไปเก็บเบี้ยรถเบนซ์เราก็ถามเขาว่ารายได้ดีไหมเขาบอกว่าดีแต่เขาไม่ได้ชวนเราณวันนั้นเรามีความคิดจุดประกายว่าเฮ้ยมันก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนี่หว่าที่เรา จะได้อีก ห้าพันแค่มาแค่จุนเจือครอบครัวคือค่านมแค่ค่าแพมเพิร์สค่าอะไรลูกแค่นั้นเอง
ได้อีกห้าพัน โอ้เนาะอ่ะ
แค่อยากได้แค่ ห้าพัน
โอเคเดี๋ยวมาฟังคุณลูก
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นคือเจนนั้นอยากได้ห้าพัน รุ่นลูกเนี่ยพอเกิดมาโอ้นี่ภาพลูกเลยนะโอเคนะโอ้เออภาพลูกกับแม่นะไม่เท่าไหร่แล้วแต่ภาพพ่อในดูสภาพกับวันนี้แล้วโอ้เนาะไม่น่าเชื่อนะเออก็หล่อเดิมเยอะนะมาไกลนะกลับบ้านไม่ถูกแล้วคุณอ๋อยเอ้ย น้องโฟก <laughs> น้องโฟกนะ
ค่ะ
วันนี้พ่อกลับบ้านไม่ถูกแล้วเดี๋ยวเราส่งพ่อกลับบ้าน
ตอนนั้นน่าจะปีสี่แปด
ปีสี่แปดปีนี้ปีหกแปด ยี่สิบปี
ครับ
ผมไม่น่าเชื่อนะ เอฟ ไอ ซี ทำให้คนได้หน้าเด้งในขนาดนี้นะไม่น่าเชื่อเอาแบบนี้น้องโฟกน้องโฟก
ค่ะ
พ่อแม่เราเห็นเขาขายประกันมาตั้งแต่เรารู้ความไหม
ใช่ค่ะ ก็คือตั้งแต่เกิดมาเนาะทุกบาททุกสตางค์ที่หนูใช้ชีวิตที่หนูกินที่หนูได้เรียนหนังสือก็มาจากอาชีพธุรกิจประกันชีวิตค่ะ
โอ้ยขนลุก เฮ้ยแล้วข้าวเหนียวส้มตำไม่ได้ไม่ได้ช่วยเลยเหรอ <laughs> โอเคมาเลยเอาแบบนี้ได้ข่าวว่าหนูไปจบปอตรีจบปอตรีมาเลยไหม
ค่ะ มาเลยค่ะเป็น
เรียนจบแล้วมาเลยมามามาขายประกันเลย
ใช่ค่ะก็นักศึกษาจบใหม่พอฝึกงานเสร็จปุ๊บก็เข้ามาสู่อาชีพนี้เลยค่ะอาชีพแรก
ขอพ่อแม่มาหรือว่ามาเหอะลูกมาเหอะมันดีเอายังไงเล่าสิ
ก็จริงๆที่เข้าสู่อาชีพนี้ก็เพราะว่าคุณแม่เนี่ยแหละค่ะเขาคะยั้นคะยอ
เอาเขาพูดว่าไงเขาพูดว่าไง
คะยั้นคะยอให้เรา
เออเออเออเขาว่าไง
คือตอนแรกเราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเต็มตัวขนาดนั้นค่ะแต่ว่าพอได้ไปทำงานจริงๆเนาะอาชีพในฝันก็คือเออการเป็นพนักงานออฟฟิศเนี่ยแหละค่ะเพราะรู้สึกว่างานมันสบาย
อ๋อ
ใช่แต่พอได้ไปทำจริงๆค่ะคุณอาอุ้ยคุณพี่
เออเออเรียกพี่เรียกพี่เรียกพี่เดี๋ยวเดี๋ยวอาเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวเลิกรายการเลยเรียกอา
ค่ะคุณพี่ พอได้ไปทำจริงๆเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์สไตล์ของเราเพราะว่าเราต้องเข้างานตั้งแต่แปดโมงจนถึงห้าโมงอะค่ะแล้วหนูในวัยยี่สิบปีอะค่ะหนูหนูรู้สึกว่าหนูอยากเอาเวลาไปทำอย่างอื่นมากกว่า
โอ้ตอนอายุยี่สิบเรียนจบมาก็แอบไปกินเงินเดือนอยู่ระยะหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
พอบอกเงินเดือนได้ไหมตอนนั้นอะตอนที่ไปกินเงินเดือนอะพอพอกระซิบได้ไหม
หมื่นเดียวค่ะ
โอ้โหสงัดเลยหมื่นหนึ่งเป็นผมผมเอาคิดได้นะโอเคนะโอเคหมื่นหนึ่งเอาไว้พูดต่อแล้วก็เลยตัดสินใจขอพ่อแม่มาหรือแม่บอกว่าดี
หนูก็ตัดสินใจเองด้วยค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าอืมคุณพ่อคุณแม่เขาซื้อรถขับให้เราขนาดนี้รถเบนซ์แล้วเรามาขับรถมาทำงานได้เงินเดือนเดือนละหมื่นเนี่ยนะมันแปลกๆหรือเปล่า
โอ้ขับเบนซ์
แล้ว ใช่ค่ะ
กินเงินเดือนหมื่นหนึ่ง
ใช่ค่ะ
โอ้ไม่รวยทำไม่ได้นะเว้ยเนี่ยเออเออเออโอเคนั่นคือที่มา
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่มาที่ไปตอนนี้อายุงานกี่ปีแล้วลูก
เข้าปีที่สามค่ะ
เข้าปีที่สามปีนี้ก็คืออายุยี่สิบสามขวบ
ถูกต้องค่ะ
โอเคพี่อ๋อยมาถึงพี่อ๋อยบ้าง
ครับ
ขายประกันมานานเนี่ยขายดีขายเด่นขายมากๆเลยไงทำไมต้องทำ MDRT พี่พี่ขายประกัน MDRT ติดมากี่ปีแล้วปีนี้ติดแล้วด้วยปรบมือได้ครับปีนี้เขาติดแล้วปีนี้เขาติดเรียบร้อยแล้วอ่าติดไปแล้วสามเดือนเนี่ย
ครับ
กี่ปีแล้วพี่อ๋อย
ก็น่าจะเข้าปีที่สิบ
ปีที่สิบ
ก็หก MDRT แล้วก็สี่ ซี โอ ที ครับ
หก MDRT สี่ ซี โอ ที อะไรมันดลบันดาลใจให้เราขนาดนั้นเอาเอาเอาตัวพี่ก่อนเอาตัวพี่เลย
จริงๆแล้วก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับเพราะช่วงทำงานอ่ะเราก็ได้เงินเดือนที่ดีแล้วก็มีรายได้ที่ดีอยู่แล้วคุณวุฒิทุกคุณวุฒิ เอ เอ ก็ติดมาตลอดไปทุกงานที่ เอ เอ จัดแต่ยกเว้นงานเดียวคือ MDRT
อ๋อ
เพราะสมัยก่อนนะครับ MDRT ทางบริษัท เอ เอ ยังไม่ได้โปรโมทเหมือนปัจจุบันนะครับแล้วก็ได้ยินเสียงแว่วๆมา
ว่า
พี่อ๋อยมันไม่รู้จักหรอก MDRT คืออะไร
มีคนพูดอย่างนี้เหรอ
มี
ขนาดนี้เหรอ
เออเขาเป็น Talk of the Town ทั่วประเทศผมก็เลยบอกเฮ้ย MDRT คืออะไรวะ แต่เราก็รู้เราต้องทำสองล้านสี่ในอนาคตในปัจจุบันอดีต
ณณตอนนั้นณตอนนั้น
เออเป็นเพราะเราไม่ได้โฟกัสเขาก็พูดถูกนะ เพราะเราไม่เคยติดจริงๆ
อ่า
แล้วหลังจากนั้นมาพี่อ๋อยก็เริ่มเลยครับ ก็ติด MDRT ไปเลย ครั้งแรก ครั้งที่สองก็ MDRT ไปอีก แล้วครั้งที่สามก็เป็น
อ่า
challenge ตัวเองเนาะ
อ่า
ติดแบบหน่วย หกสิบหก แบบพี่แขกแนะนำ
อ่า
แล้วหลังจากนั้นก็ ซี โอ ที ไปเลย แล้วก็ ซี โอ ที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 
อ๋อ
แล้วล่าสุดนี้ก็เอาเอาแบบเลขมงคล เจ็ดสิบเจ็ด
อืม
สุดท้ายปีนี้เลข แปด ครับ Infinity
อ่า
เราก็ challenge ตัวเองแบบนี้แหละครับ
อ๋อนี่คือนี่คือความคิดของพี่อ๋อยก็คือ
ใช่ครับเพราะ MDRT ตอนนี้มันมันเต็มถนนเลยนะ
อุ้ย
ก็ดูสิเนี่ยพวกเรา MDRT ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ายกมือยกมือบางคนยังไม่ติดเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นแต่ติดนะอุ้ย MDRT เต็มถนนเลย
เต็มถนนจริงๆ
ตายแล้ว
ครับ
ที่เมียผมสั่งให้ทำ ซี โอ ที ปีนี้เนี่ยขัดคำสั่งไม่ได้แล้วเนี่ยเออมันเต็มถนนได้หมดเลย
ใช่
อันนี้คือสิ่งที่ mindset ของพี่อ๋อย
ใช่ครับ
พี่พร
ค่ะ
เขาก็ MDRT
พรก็ MDRT
เออทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ลูกก็ เอ็มดี อาร์ ที
เออทำไมต้องพี่พรก็ต้อง เอ็ม ดีอาร์
ค่ะ
ที ด้วย
อืมเรามีความรู้สึกว่าเราต้อง challenge ตัวเอง เกิดสืบเนื่องมาจากตรงที่ว่าพี่อ๋อยเขาไป MDRT นะคะเรามีความรู้สึกว่าพอเขาไปแล้วเขากลับมาเขามาเล่าว่าโอ้ยมันดีมากเลยนะ
อ่ะ
วิทยากรต่างประเทศเนี่ยเขาพูดให้วิชาการนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เราก็บอกเฮ้ยปีหน้าฉันไปด้วย แต่ฉันซื้อตั๋วไปเอง
อ๋อครั้งแรกคือติดในนามซื้อตั๋วด้วยเงินตัวเอง
ใช่ก็คือเขาติดแต่ว่าเราอะขอห้อยไปด้วย
อ๋ออ่าอ่า
อ่าเพื่ออยากจะรู้ว่าคำที่คุณบอกว่าวิทยากรต่างประเทศเนี่ยเขามาส่งพลังเขาให้ความรู้ยังไง แล้วก็มึงต้องไปดูอันนี้ขอเสียงในฟิล์ม
อ่าอ่าพูดแหละพูดแหละ
มึงต้องไปดูมึงต้องไปดูบรรยากาศอ่า
โอ้นี่พูดกับเมียแบบนี้เลยเหรอ
อ่ะ
บางครั้งก็ต้องพูดบ้าง
อ๋อเหรอ ขึ้นมึงขึ้นกูกับเมียเลยเหรอ
อัดเทปมา
อ๋ออัดเทปไว้
เราก็บอกได้เราก็จะไปดูบรรยากาศ เราก็ซื้อตั๋วไป แล้วซื้อซื้อตั๋วไปเสร็จปุ๊บเราก็สลับกันเข้า
อืม
อันนี้นิดนิดนึงสมัยก่อนใช่นิดนึงเพื่อไปดูบรรยากาศคำถามพอไปดูบรรยากาศสลับตั๋วนิดนึงเข้าไปดูบรรยากาศเสร็จปุ๊บพรกลับมาบอกพี่อ๋อยว่าเดี๋ยวปีหน้ากูจะติดด้วย
อ่ะอันนิดนึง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 
MDRT ของตัวกูเอง
โอ้ย
แล้วมันก็เป็นเรื่อง challenge ของตัวเราเอง เราก็ติดในของตัวเราเอง
กี่ปีแล้วพี่พร
ก็สามปี
พี่พรติดมาแล้วสามปีมีน้ำของพี่อ๋อยอ่ะปรบมือครับกับการ
อ่า
challenge เพราะเขาเป็นผู้จัดการภาคนะเขาเป็นเจ้าของสำนักงานนะจริงๆจะไม่ทำก็ได้
ใช่ค่ะ แล้วพอลูกเข้ามานี้ปุ๊บ
อืม
เราก็มาตั้งเป้าหมายว่า เฮ้ย MDRT Family มันยังไม่เคยมีใครทำนี่หว่า
โอ้ย
เรามา challenge ตัวเราเองกันดีกว่า มันก็เลยเป็นที่มา
น้องโฟก
ค่ะ
แม่พูดขนาดนี้คิดยังไงตอนได้ยินคำว่าเอ้ยมันเป็น challenge Family MDRT นะเว้ยโฟกคิดยังไงตอนนั้น
ค่ะ เอาจริงๆตอนแรกที่หนูได้ยินคำว่า MDRT นะคะหนูรู้สึกไม่ตกใจอะไรเลยเพราะว่าสิ่งสำคัญเลยคือเป้าหมายของหนูในอาชีพนี้อย่างแรกเลยก็คือการทำ ซี ไอ บี ห้าปีห้าล้าน
อ่า
ซึ่งกฎเกณฑ์มันก็ต้องติด MDRT อยู่แล้ว
อืม
และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะเข้ามาสู่อาชีพนี้ค่ะเราเห็นคุณพ่อกับคุณแม่เราเนาะก็ติด MDRT เป็นคุณวุฒิพื้นฐานแล้ว คุณแม่กับคุณพ่อเขาติดกระดุมให้เราตั้งแต่แรกเลยค่ะว่าถ้าเกิดว่าจะเป็นตัวแทนประกันชีวิตที่ดีควรที่จะติดคุณวุฒิไว้ประดับบ่าซึ่งคุณวุฒิพื้นฐานค่ะก็คือคุณวุฒิ MDRT ค่ะอามิตร
อ๋อพี่ครับพี่ครับอย่าเรียกอาครับเรียกพี่ครับเรียกพี่บนเวทีแห่งนี้อย่างเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้เป็น mindset ของหนูมาตลอดเลยอ่า
ใช่ค่ะเพราะ นอกจากว่าหนูจะติด MDRT แล้วมีความน่าเชื่อถือแล้วใช่ไหมคะลูกค้าของหนูค่ะก็ยังได้ประโยชน์อีกมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งเอ่อ fast track claim นะคะการพิจารณาปีแรกหรือแม้แต่การบริการส่วนลดค่าใช้จ่ายในโรงพยาบาลเอกชนทั่วประเทศอะค่ะ
เอาแบบนี้มันยากขนาดไหนสำหรับเด็กรุ่นใหม่อย่างหนูอายุสักยี่สิบกว่าๆจนวันนี้ประมาณยี่สิบสาม
อืม
เคสที่มันรู้สึกมันลำบากมากเลยมันมันมันต้องจบแล้วมันไม่มันไม่จบ MDRT เคสอย่างเงี้ยมีเล่าตัวอย่างสักเคสหนึ่งไหมลูกค้าสักคนหนึ่ง
ได้ค่ะก็
เขาเป็นใครอะคนนั้น
ขอยกตัวอย่างเป็นเคสล่าสุดเลยนะกันนะคะที่เพิ่งได้ปิดไปเมื่อเดือนที่แล้วสองล้านบาท
อ่าอ่าอ่า สองล้านบาทอยากฟังไหมครับปรบมือครับเคสนี้ทำให้เธอติด
ค่ะ
MDRT แล้วครับอ่า
ก็จริงๆเวลาที่น้องโฟกทำอะไรนะคะน้องโฟกจะคิดวางแผนไว้ก่อนเลยซึ่งเคสเนี้ยค่ะมันไม่ได้เกิดมาจากการฟุกไม่ได้เกิดมาจากโชคชะตาหรือฟ้าลิขิตมันเกิดจากการวางแผนของหนูมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะลุงมิตรว่า
อื ม
หนูเนี่ยจะต้อง
เดี๋ยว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 ไอ้พวกนี้มันได้ยินหมดเลยเมื่อกี้อารอบนี้มันลุงแล้วมันลุงแล้วถัดไปกูต้องเป็นปู่แล้วกูดูแล้ว
ลุงลุงนะมันติดปากค่ะขอโทษ
โอ้โอ้ติดอ่ะอ่ะได้ได้ให้อภัยไหมครับถึงลุงถึงจะเป็นลุงกันหน้าตาอย่างนี้ให้อภัยไปเลยนะโอเคโอเคอ่ะเรียกอะไรเรียกเลยเรียกอ่ะมันไม่ได้ฟุก
อ้าวมันไม่ได้ฟุก
มันไม่ได้ฟุกนะลุงมิตรวางแผนมาเป็นปี
ใช่
อ่ะต่อเลย
ใช่ค่ะน้องโฟกเนี่ยวางแผนไว้อยู่แล้วแล้วสิ่งหนึ่งเลยที่ตัวเองทำมาตลอดคือเราคิดกับตัวเองว่าฉันจะต้องขายเคสใหญ่ให้ได้เพื่อที่จะปิดเบิ้ลเบี้ยแล้วก็ปิด MDRT ให้ได้ภายในเดือนเมษายนนี้
โหนี่คือ mindset ของหนู
ถูกต้องค่ะ
แล้วมันมายังไงลูกค้าที่บอกหนูบอกไม่ฟลุกกับพี่
ค่ะก็จริงๆลูกค้าคนนี้นะคะที่เคสสองล้านเนี่ยเพิ่งจะสร้างความสัมพันธ์เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วค่ะสร้างความสัมพันธ์จากการที่เอาปฏิทินไปให้ลูกค้า
เออ เฮ้ย
แค่นั้นเลยค่ะ
ตัวแทนผมที่ปฏิทินยังอยู่ที่บ้านยังไม่ได้แจกเลยฟัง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 มันยังไงมันยังไง
ค่ะก็เวลาเข้าไปเนาะหนูเนี่ยจะใช้ความน่ารักให้ผู้ใหญ่เขาเอ็นดูเราก็เข้าไปแล้วก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการเลยนะคะ
อ่ะสมมติสมมติเป็นคนนั้นเป็นคนนั้น
ค่ะสวัสดีค่ะพี่มิตร
สวัสดีจ้าโฟก
น้องโฟกนะคะวันนี้ก็น้องโฟกเอาปฏิทินสวัสดีปีใหม่มาให้ค่ะขอให้พี่มิตรนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะเฮงเฮงปังปังคิดสมสิ่งใดขอให้สมหวังในปีใหม่นี้นะคะแล้วก็น้องโฟกนะคะหนูเป็นตัวแทนของบริษัท
อ๋อ
เอ เอ ค่ะถ้าเกิดมีอะไรให้หนูช่วยเหลือบอกหนูได้เลยนะคะ
โอ้โหปรบมือได้ไหมอ่ะเขาน่ารักนะ แต่หลายๆคนก็เหมือนคาใจมันก็ไม่น่าจะเบี้ยสองล้านเนี่ยมันไม่น่าจะเกี่ยวเลยปฏิทินกูแจกสักบัตรเลยแจกฉ่ำเลยเออประมาณนี้แล้วมันไปเข้าสู่ตรงนั้นได้ยังไงน้องโฟก
ค่ะก็ คือทำงานให้ฉลาดอะค่ะเรารู้ว่าลูกค้า
เอาตายแล้ว ตายแล้วลุงมิตรโดน
ก็เรา ก็ก็หนูรู้ว่าลูกค้าคนนี้มีตังค์หนูก็ใช้ห้าขั้นตอนการขายค่ะอามิตรเปิดใจชี้ปัญหาแก้ไขปัญหาเอ่อแล้วก็ปิดการขายแล้วก็การขอต่อรายชื่อแต่น้องโฟกอย่างที่บอกค่ะคือเรารู้ว่าลูกค้าคนนี้มีตังค์เราทำงานอย่างฉลาด
อ๋อ
เคยได้ยินคำนี้ไหมคะลุงมิตรที่เขาบอกว่าถ้าเกิดเราขายตัวเองได้
มันขำกันอีกแล้ว
ถ้าเกิดเราขายตัวเองได้เราจะขายอะไรก็ได้
เอ้ย มันเป็นยังไงอ่ะถ้าเราขายตัวเองได้เราจะขายอะไรก็ได้เออมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ถูกต้องค่ะก็มันไม่ยากเลยค่ะแค่เปิดใจให้ผ่านลูกค้าเคสใหญ่นะคะขอแค่คุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าเนาะแล้วคุณสามารถชี้ปัญหาให้เขาเห็นและแก้ไขปัญหานั้นได้ด้วยแบบประกันของบริษัท เอ เอ ให้เขาเห็นภาพชัดเจนนะคะ แค่นั้นคือจบ
เคสเนี่ยอะไรคือปัญหาของคนถึงทำเบี้ยมาสองล้านปัญหาอะไรที่เราไปเจอคนเนี้ยปัญหาของเขาคือ
ปัญหาของเขาคือเขาเอาเงินไปฝากที่ธนาคารสิบล้านบาทแล้วได้ดอกเบี้ยแค่ไม่ถึงหมื่นค่ะ
โอ้โห เงียบสงัดเลย พอที่ฟังอยู่เคยเจอแบบนี้แหละแต่ไม่เคยเห็นเป็นปัญหาลูกค้าเลยเป็นปัญหาของกู <laughs> ปัญหาคือได้ดอกเบี้ยน้อย
ใช่ค่ะ
แล้วหนูจี้ยังไงให้เขาเห็นว่าเอ๊ะมันมันมีที่ดีกว่านี้หนูพูดยังไง
ค่ะก็แบบประกันที่หนูได้ไปขายเนาะก็เป็นแบบ สิบห้าทับยี่สิบห้า สะสมทรัพย์แบบเบสิกปกติเลยค่ะเราขายไอเดียที่ว่าเอาเงิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เงิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากทุนประกันนะคะเอามาใช้เป็นค่าใช้จ่ายในเบี้ยประกันแบบ ยู ดี อาร์ หนูขายทุน สิบสอง ล้านเงินคืนจะได้ปีละแสนสองเอาแสนสองมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลค่ะ มันสมัยนี้เนาะการเอาเงินไว้ต่างที่มันจะทำหน้าที่ต่างกันค่ะอามิตรอ่า
อ่าเริ่มลดอายุหน่อยแล้วเว้ยเออเอาเงิน
มันจะทำหน้าที่ มันจะทำหน้าที่ต่างกันยังไงเนาะจากที่คุณอาได้บอกหนูนะคะว่าคุณอาเนี่ยฝากเงินสิบล้านบาทไว้กับธนาคารได้ดอกเบี้ยไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท
อืม
วันนี้ค่ะเพียงแค่ย้ายที่ฝากเงินมาไว้กับบริษัท เอ เอ ค่ะสิ่งแรกเลยที่คุณจะได้คือทุนประกันชีวิตที่สิบสองล้านสองคือคุณจะได้เงินคืนที่มากกว่าดอกเบี้ยของธนาคารและสามค่ะคือจะได้ค่ารักษาพยาบาลแบบเหมาจ่ายเบี้ยคงที่จนถึงอายุแปดสิบห้าปีค่ะแบบนี้ดีกว่าไหมคะ
โอ้โหปรบมือดินี่ฟังแล้วยังชอบเลย
อืม
ผมคิดว่าไอเดียแบบนี้มันหายไปตั้งแต่เด็กสมัยใหม่เกิดเฮ้ยมันมันเป็นไอเดียที่อดีตก็ใช้กันแบบ of the year เลยนะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังฮิตฮอตอยู่
ค่ะ
แล้วหนูก็เก็บได้มาเลยกี่กี่กี่เคสกี่เคส
สองเคสค่ะ
สองเคส
เคสละหนึ่งล้าน
เคสละหนึ่งล้าน
เป็นสามีภรรยากันค่ะ
โอ้ย
หนูรู้สึกว่าการขายแบบนี้ค่ะมันเอาจริงๆแค่เราเจอลูกค้าที่รวยแล้วเราคลิกกับเขา แบบประกันหรือว่าเซลล์ไอเดียอะไรมากมายไม่ต้องพูดมากเลยค่ะ
อ่ ปรบมือให้กับเด็กรุ่นใหม่อีกสักหนึ่งครั้งสิครับกล้าคิด กล้าพูดกล้าที่จะหาลูกค้าคนรวยอ่ะมารุ่นเราแล้วพี่อ๋อย
รุ่นเรานี่หายใจก็พอแล้ว
หายใจก็พอเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่เรื่องหายใจ พี่อ๋อยความสำเร็จของพี่อ๋อยเนี่ยพี่น้องเราไม่ว่าจะทั้งภาคตะวันออกปีสิบสามหรือแม้กระทั่งทั่วประเทศได้เห็นจักรีผลเกิดจักรีผลเกิดจักรีผลเกิดคนนี้สุดยอดทั้ง
ครับ
convention ทั้งคุณวุฒิ เอ็ม ดี อาร์ ทั้ง ซี โอ ที ครับพี่อ๋อย ง่ายไหมขายมาขนาดนี้จริงๆมันมีเคสง่ายไหมหรือว่าจริงๆมันไม่มีเคสง่ายอะในความรู้สึกเรากว่าจะได้ทุกคุณวุฒิเนี่ย
ก็ร้องไห้ทุกปี
จริงดิ
จริง
มันเป็นยังไง
มันเหนื่อย
ไม่ทำก็ได้เนี่ย
จริงๆเราจะหยุดแล้วนะพี่
อ่ะแล้วทำไม
อืม มันมันเหมือนว่ามันยังมันก็สุดแล้วอะชีวิตเราอะเนาะก็คือจากคนอยากจะได้ห้าพันแล้ววันนี้มันเป็นห้าหกแสนเจ็ดแสนแปดแสนไปละต่อเดือนนะเนาะ
ครับ อืม
แล้วก็ไปไปมาเอ๊ะมันมีคนตามหลอดหลังเรามา
อืม
ลูกค้า รุ่นลูกค้ารุ่นลูก อ่าลูกน้อง ที่เขาจะต้องดูแลพ่อแม่เขา อ่าแล้วก็ รุ่นลูกเราจริงๆก็ต้องเจริญเติบโต เราจะเห็นแก่ตัวสองคนตายายไปของเราก็ได้นะพี่แต่สุดท้ายจริงๆมันก็เราจะเป็นคนแก่ที่แบบ ใช้เงินคนเดียวเหรอมันก็ไม่ใช่ก็เลยแบบว่าเออถ้าเกิดเราจะไปจริงๆอ่ะเราไปแบบให้เป็นตำนานที่มีคุณค่าดีกว่าก็สนุกกับงานไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ไปเจอเพื่อนเจออะไรแล้วก็มีความสุข บางทีเขาบอกว่าเจอกันจะคุยเรื่องประกันได้ไหมก็มีนะครับ
แบบนี้ก็ยังมีอ่า
ยังมีครับเออจะเจอเจอกันจะคุยเรื่องประกันได้ไหมอยากให้มากินข้าวด้วย
แล้วพี่อ๋อยตอบไงฮะเวลา
ก็ได้
ก็ได้
แต่ขอบัตรประชาชน
โอ้ย ไม่ได้คุยเรื่องประกันเลยใช่ไหมพี่อ๋อย
เออแล้วเราก็อุดหนุนกันไปแค่นั้นเอง
มีสักเคสตัวอย่างไหมที่คนรุ่นเราเนี่ยที่ขายประกันติด MDRT ซี โอ ที ยังมาเป็นสิบปีละ
ครับ
จะต่างกับรุ่นลูกละ
ครับ
เขายังรู้สึกว่าก็ยังขายได้ถึงแม้มันจะยากมีเคสตัวอย่างสักเคสหนึ่งไหมพี่อ๋อย
โอ้
เนี่ยที่ติด MDRT มาล่าสุดเลย
ของผมเนี่ยจะเป็นแบบ เป้าหมายของลูกค้าสมัยก่อนผมขายแค่ลูกค้าจะได้อะไรแต่ตอนนี้คือขายเป็นเป้าหมายแล้วว่าถ้าเกิดในอนาคตน่ะเขาอายุมากขึ้นเหมือนเราเองเรายังเก็บเงินเลย ตอนอายุมากขึ้นเราอยากจะสบายแบบไหนถ้าเกิดเราจะสบายแบบนี้ให้ทำแบบไหนไว้
อืม อืม ครับ
เพื่อจะให้เป็นอะไรในอนาคตอีกพี่ลองทำดูได้ไหมถ้าเป็นแบบนี้พี่ได้หนึ่งสองสามสี่เพื่อใครบางคน
อืม อ่า
ตอนนี้ไม่ใช่สบายคนเดียวละ เออจะเป็นรุ่นรุ่นหลานมาหาอาม่าหาอากง
อ๋อ
แต่
มีตังค์
มีตังค์
อืมมี
แค่นั้นเองครับ
มีสักเคสไหมที่ประทับใจในช่วงที่ทำสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
อ่าฮะสาม
เคส
ด้วยส่วนใหญ่พี่พวกผมเราทำงานกันแบบ มี target เนาะ
อ่า
อ่าอย่างงวดที่แล้วอ่ะอยากติดสเปนภายในเดือนเดียว
โอ้โหเขาให้ทำสิบสองเดือน
ก็สิบสองเดือนมันไม่ได้ทำไง
มันไม่ได้ทำสิบเอ็ดเดือนไม่ได้ทำเออ
เออแล้วทีนี้เออจังหวะโชคดีนะ
ครับ
ไอ้บริษัท เอ เอ เราก็ฉลาดอะ
ครับ
ตัวเลขอาจจะขาดยอดบอกเบิ้ลเบี้ยเดือนเดียว
อ่า
ผมก็ทำเดือนเดียวไปเลย
เล่าให้ฟังได้ไหมเก็บยังไงเนี่ย
ก็ ขายจนถึงสี่ทุ่มก็มีนะครับเราเล่าว่าเราจะติดคุณวุฒินะเล่าให้ลูกค้าเดิมๆที่ลูกค้าเรานี่แหละฟัง
อ่ะสมมติผมเป็นลูกค้าเดิม
ใช่ครับ
ผมเป็นลูกค้าเดิม
อ่ะแล้วจังหวะก็คือว่าเฮ้ย พี่ยังไม่เคยมีอ่าลูกค้าที่มีร้อยล้านเหมือนคนอื่นเขามีเลย
ใช้ประโยคนี้
ใช่ครับแต่ทำไมน้องต้องมี
อ่า
วันนี้น้องหาเงินได้ขนาดนี้สร้างอ่าหัวหน้าสร้างอ่าหัวหน้าแผนกได้ขนาดนี้จ่ายเงินเดือนได้เขาขนาดนั้น
ครับ
ขออนุญาตนะครับจ้างตัวเองได้กี่บาท
จ้างตัวเองได้กี่บาท
ถ้า
ขยายความเลยพี่อ๋อยขยายความ
อ่า สมมุติว่าถ้าเกิดไอ้คนเก่งๆหรือไอ้คนเก่งๆที่มันอยู่ในบริษัทเราเนี่ยเราจ้างได้หลายๆหมื่นเป็นแสนเราก็อาจจะจ่าย
อ่า
แต่วันนี้ลองถ้าเกิดจะจ้างตัวเองหาเงินได้คล้ายๆกันเราจะจ้างไหม
อืม
เราจะจ้างกี่บาทแล้วตัวเองอ่ะไม่เคยให้เงินเดือนตัวเองเลยส่วนใหญ่นะครับเจ้าของกิจการไม่เคยจ้างตัวเอง เขาจะเห็นเงินออกมาว่าเฮ้ยปีหนึ่งเนี่ยเขามีรายได้ขนาดนี้ถ้าเกิดมีคนเก่งขนาดนี้ต้องจ้างกี่บาทละ
อืม อืม
ผมขออนุญาตนะครับเล่าให้ฟังปึ๊บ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 ขึ้นมาเป็นทุนประกันเกิดขึ้นสำหรับความสามารถของเขาเลย
อืม
ก็ได้ยอดกันครับเบี้ยก็เกิดขึ้น
อืม
ทุกวันนี้การขายประกันชีวิตอ่ะมันไม่ใช่อยู่ที่เบี้ยตัวแทนละ
ครับ
เป็นเบี้ยลูกค้า
อืม
แล้วลูกค้าจะไม่ปฏิเสธเรามีเรื่องเดียวเองว่าลดเงินเดือนให้หนูหน่อย
อ่า
ก็น่ารักดีครับแล้วเราก็ค่อยๆคุยกันไปทำไมต้องซื้อวันนี้เพราะอะไรเพราะเราอ่ะมันจะเป็นแบบนี้นะ
อ่าอ่า
เฮ้ยพี่อย่ามาป่วยตรงนี้นะบางทีลูกค้าแกล้งแซวนะ
เออเออเออ
พี่อย่ามาป่วยพี่อย่ามาตายตรงนี้นะโอ้ถ้าเกิดจะให้พี่ตายตอนนี้นะขอบัตรประชาชนก่อน
โอ้โห
เดี๋ยวจะไม่ทันเซ็นเดี๋ยวหนูจะไม่ได้ความคุ้มครองอะไรประมาณนี้ครับ
ปรบมือพี่อ๋อยครับเนี่ยเป็นคนรุ่นเก่าที่ใช้บท sales talk บทการขายเนาะจ้างให้เงินเดือนตัวเองบ้างไหมเออเป็นบทที่ดีมากๆเลยเนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวยี่สิบห้านาทีเห็นไหม วันนี้ได้ได้ไอเดียการขายเล็กๆน้อยๆนะในช่วงตอนต้น พี่พรครับ วันนี้ความสำเร็จอ่าวันนี้ความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
เห็นเห็นเนี้ยสุขใจไหมครับเห็นแบบนี้
สุขใจค่ะ
ในฐานะเป็นทั้งเมียเอาพูดแบบตรงๆแบบนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
เป็นทั้งแม่
ค่ะ
เป็นทั้งหัวหน้าเอาพูดตรงๆแบบนี้
ค่ะ
เดินทางมาจุดนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างพี่พร
อ่าก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่า ขอบคุณนะคะ แล้วก็ดีใจ ภูมิใจที่ อ่ามีสามีนะคะที่เป็นฟันเฟืองใน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเขาเป็นฟันเฟืองที่ให้ทั้งกำลังใจและเป็นแรงขับเคลื่อนให้เราทำงานต่อมีปัญหาก็ปรึกษากันและก็ขอบคุณอภิชาตบุตรตัวแทนนะคะคุณลูกสาวนะคะศิริภาผลเกิดนะคะที่เป็นทั้งแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจเป็นหัวใจของคุณแม่และก็เป็น ตัวแทนคนรุ่นใหม่ ที่พี่คิดว่าน่าน้องเขาก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งโมเดลที่สามารถที่จะ Copy ประสบความสำเร็จได้นะคะ เพราะว่าเขาก็ทำงานของเขาแบบเต็มที่นะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องขอบคุณหัวหน้าด้วยที่ให้โอกาสให้เราเข้ามาสู่ธุรกิจประกันนะในในพื้นที่แห่งนี้นะคะ ขอบคุณบริษัท เอ เอ เจ้าหน้าที่บริษัท แล้วก็เพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ที่ให้ดิฉันและครอบครัว MDRT ของเราได้มาอยู่บ้านหลังใหญ่รู้สึกอบอุ่นนะคะ แล้วก็ อยากจะบอกว่าความสำเร็จนี้สามารถส่งต่อได้อย่างมั่งคั่งและยั่งยืนค่ะนะคะ เพราะว่าสินค้าของบริษัท เอ เอ เป็นสินค้าที่ดี และบริษัท เอ เอ เป็นบริษัทที่มั่นคงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีการสอนนะคะ เครื่องมือการสื่อสารทุกอย่างนะคะ เป็น เป็น number one ของในเรื่องของธุรกิจประกัน จึงอยากจะบอกว่าโชคดีที่ได้เข้ามาอยู่บ้านหลังใหญ่ค่ะ
อืมนะปรบมือพี่พรครับขอบคุณพี่พรมากๆเลย
ค่ะ
พี่พรเป็นทั้งหัวหน้าเป็นทั้งเจ้าของสำนักงานเป็นทั้งคุณแม่เป็นทั้งภรรยา ทำหน้าที่ไม่ขาดตกบกพร่องพี่อ๋อยครับเป็นไงในฐานะวันนี้อยากจะฝากอะไรกับ ผู้ฟังครับ
ก็อยากจะให้ตั้งเป้าหมายทุกๆปีนะครับ
ครับ
ให้รางวัลตัวเองด้วยนะครับเวลาเราเหนื่อยเนาะเราก็ให้รางวัลตัวเองอ่าก็คือน้องๆหลายๆคนบางทีเอ๊ะทำไมอ่ะ เราทำไมเราทำงานหนัก แต่แต่มาฟังคำหนึ่งนะครับ
อืม
ทำงานหนักอะมันมันไม่ตายหรอก แต่ทำงานที่มัน smart อะมันดีกว่า นะครับขอให้มีความสุขในงานนะครับทุกอย่างจะจะดีเองครับฝากไว้ตรงนี้ครับ
ครับ อ่าปรบมือพี่อ๋อยครับอันนี้เป็นคุณพ่อฝั่งคุณพ่อ มาฟังฝั่งคุณลูกดีกว่าวันนี้ในฐานะ เป็นลูกคน เอ ไอ เอ
ค่ะ
พี่มิตรอยากจะถามเลยครับ ความภูมิใจ ขนาดไหนครับ คือถามเป็นคำถามมันก็ถามง่ายมากเลยนะไม่น่าถามนะแต่อยากฟังเสียงเขา อยากฟังเสียงจากหัวใจบางครั้งเราอาจจะไม่มีเวทีใดที่ให้เขาพูด
ค่ะ
หรือต่อหน้าพ่อแม่ที่บ้านก็ไม่กล้าพูดวันนี้เป็นยังไงครับเกิดมาเป็นลูกพ่อแม่คนขายประกันเปิดมาในบริษัทประกันธุรกิจประกัน
ค่ะก็รู้สึกภูมิใจมากค่ะ มัน มันภูมิใจมากๆเพราะว่ามันไม่รู้สิแบบทุกๆอย่างที่ตั้งแต่เราเกิดมาค่ะไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินการเรียนอะไรทุกอย่างของเรามันก็มาจากบริษัท เอ เอ ทั้งหมดเวลาตอนเด็กๆยังจำได้อยู่เลยค่ะว่าถ้าเป็นสมัยหนูเด็กๆหนูก็คงมาวิ่งเล่นอยู่ตรงนี้แหละค่ะคุณอา
ครับ
แล้วก็จะบอกอยากจะให้กำลังใจกับทุกคนมากกว่าเนาะ
อ่า
อ่ะอยากจะบอกทุกคนค่ะว่ากลัวล้มเหลวกลัวคนดูถูกกลัวทำไม่ได้หรือกลัวไม่เป็นไปตามอย่างที่คิด ชีวิตมันจะเริ่มต้นทันทีที่คุณไม่กลัวค่ะ อยากจะบอกพี่ๆชาวเผ่าดิวิชั่นสิบสามนะคะว่า เปลี่ยนความกลัวให้เป็นความกล้าแล้วพบกันที่ MDRT ค่ะ
และนี่คือครอบครัวผลเกิดของผมครับโบนันซ่าโบนันซ่า เอ และโบนันซ่า ดีครับโอเค นะครับด้วยเวลาเรามีขีดจำกัดและน้อยมากเลยครับพี่อ๋อยพี่พรและน้องโฟกนะครับเดี๋ยวไว้ เทปหน้าเดี๋ยวไว้เทปหน้าเนาะเราจะจัดรายการดีๆแบบนี้และให้เวลามากขึ้นกว่านี้และณโอกาสนี้นะครับทาง ดี สิบสาม ซี ของเราในนาม MDRT ขับครับขอเรียนเชิญคุณอาจสิงหเสนีเป็นผู้มอบของที่ระลึกแด่แขกพิเศษของผมทั้งสามครับ